สวัสดีค่ะ ผู้ชี้ทางแห่งความสงบของจิตใจและวิญญาณนะคะ ทุกท่านเป็นยังไงบ้างคะ การปฏิบัติธรรมของท่านนะคะ รู้สึกสงบเย็นไหมคะ ถ้าสงบเย็นก็คือใช่เลยนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดในเรื่องของ ธรรมะทั่วๆไปนะคะ คือผู้ชี้ทางชอบคำคมนะคะ ที่ได้เก็บสะสมไว้จากพุทธวจนะแล้วก็ครูบาอาจารย์นะคะ ก็รู้สึกว่าชอบมากเลยนะคะ วันนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้รับฟังสักหน่อยนะคะ ในความ ที่เป็นสุภาษิตที่ดีที่ได้เก็บคัดกรองมานะคะ จงฝึกตนให้เหมือนดั่งสายน้ำที่แทรกซึมผ่านทุกที่นะคะ แม้ว่าที่ตรงนั้นจะสกปรกนะคะ เพราะน้ำผ่านไปได้มีแต่ช่วยล้าง ให้ที่ตรงนั้นสะอาดขึ้นให้ความชุ่มชื้นอยู่เสมอเนี่ยค่ะ ก็คือสายน้ำนะคะ ทีนี้ว่า สังเกตไหมคะ ยิ่งรักษาศีลเพื่อนยิ่งน้อย เพราะว่าศีลจะเป็นตัวช่วยคัดกรองคนที่อยู่รอบข้างเราให้ได้ดี อย่าแปลกใจที่เรารักษาศีลแล้วเพื่อนหายไป หรือจะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตของเรา เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ นะคะ เป็นสิ่งที่มันมีอยู่แล้วนะคะ อืม เรื่องของการขอบคุณนะคะ คำขอบคุณเนี่ยเป็นคำสั้นๆนะคะ แต่มีคุณค่าต่อผู้ฟังมากมายเหลือเกินนะคะ หัดพูดบ่อยๆ เพราะยิ่งพูดไปก็ยิ่งดีต่อจิตใจของเราเองนะคะ เช่นเดียวกันกับคำว่าขอโทษค่ะนะคะ คำพูดนี่แหละ ละลายไฟโทสะได้ แม้ว่าจะไม่ทั้งหมด ทันทีทันใด แต่ถ้าแค่รู้จักใช้ มันก็ทำให้ไฟในใจของบางคนเย็นลงได้ในบางสถานการณ์นะคะ อันนี้คำคมอีกอันหนึ่งนะคะ ของท่านพุทธทาส คิดว่าพวกท่านอาจจะเคยได้ยินนะคะ เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดี เขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างยังน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนนี้ดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวหาค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่า ตายเปล่าเอ๋ย เห็นไหมคะ ทีนี้ก็จะมีอีกอันหนึ่งนะคะ จงใช้กายของเรานี่แหละเป็นสถานที่ ใช้ใจของเราให้เป็นผู้ทำนะคะ มีโอกาสก็ทำเหมือนกันเพียงแต่ว่ามีความอดทนจริง เพียรจริง ทำจริงหรือเปล่า อย่าท้อแท้ท้อถอย ต่ออุปสรรคใดๆที่มาทดสอบไม่ต้องหนีทุกอย่าง ที่รู้เข้าใจแล้วก็ทำจริง ยังดังที่มีคำกล่าวว่า ธรรมะใดก็ไร้ผลถ้าตนนั้นไม่ทำนะคะ อันนี้ก็เป็นพุทธสุภาษิตทั่วๆไปที่มีอยู่นะคะ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของความเมตตากรุณานะคะ ซึ่งสัตว์เนี่ย ก็อยากจะให้คนช่วยเป็นเรื่องของเรือ เรือลำหนึ่งของรัสเซียเขาไปสำรวจภูมิประเทศนะคะ ทางขั้วโลกเหนือสำรวจ สัตว์สัตว์ทั้งหลายนะคะ ประวัติความเป็นมาดูว่าน้ำแข็งละลายแค่ไหน สิ่งแวดล้อมเป็นยังไงนะคะ ก็ ลูกเรือที่ทำงานอยู่ที่กราบเรือข้างบนดาดฟ้าก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะมีหมีตัวหนึ่งว่ายน้ำตามอยู่นะคะ เขาก็ดูอยู่ตั้งนานเขาก็เลยไปบอกกัปตัน กัปตันก็ออกมาดูกัน เออ แปลกแล้วทำไมมันว่ายน้ำตามเรือ ทุกคนก็วิ่งไปดู พอมันเห็นคนวิ่งมามองมันก็หันหลังกลับนะคะ ทีนี้มีสัตวแพทย์เนี่ยเขาศึกษาพฤติกรรมสัตว์อยู่บนเรือ เขาเลยบอกว่าถามถามคนที่เห็นบอกว่ามันว่ายตามนานหรือยังบอกก็นานแล้วนะ โอ้มันคงเหนื่อยแย่เลย เนี่ยมันเหมือนอยากให้เราตามไปนะคะ เขาก็เลยหันหัวเรือกลับตามมันไป ไปไกลเหมือนกันนะคะ จนกระทั่งไปถึงที่แห่งหนึ่งนะคะ ก็ เป็นธารน้ำแข็งค่ะ มันก็ปีนขึ้นไปแล้วหันกลับมาดูคนเหมือนกับว่าให้ตามไปนะคะ คนบนเรือก็ลงเรือเล็กแล้วก็ตามขึ้นไป ปรากฏว่า วิ่งไปไกลเหมือนกันค่ะ อยู่ในซอกภูเขาลูกของมันสองตัวติดอยู่ใน ธารน้ำแข็งค่ะ ออกมาไม่ได้ เห็นไหมคะ ความรักของแม่ นะคะ พยายามหาคนช่วยว่ายตามเรือมาตั้งนาน ในที่สุดพวกเขาก็เอาเครื่องมือไปตัดน้ำแข็ง แล้วก็เอาลูกหมีออกมาได้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็พาทั้งแม่หมีลูกหมีขึ้นเรือไป เพราะว่าตรงนั้นมันแห้งแล้งคือมีแต่น้ำแข็ง การที่จะเลี้ยงลูกเล็กนี่มันก็ลำบากนะคะ เขาก็เลย ความที่เขาอยู่แถบนั้นเขาก็มีแผนที่เขาก็เลยหาแหล่งที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์นะคะ อากาศก็ไม่หนาวจัดมากเกินไป ก็พาทั้งแม่ทั้งลูกไปปล่อยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ความเมตตาที่มีให้มันก็รู้นะคะ สัตว์ก็รู้แล้วก็ขอความช่วยเหลือนะคะ ทีนี้ก็มีอีกเรื่องหนึ่งในการที่สัตว์มาขอความเมตตานะคะ ก็มีเรือลำหนึ่งแล่นอยู่ในทะเล คนก็สังเกตคนที่อยู่ท้ายเรือก็สังเกต เอ๊ะ ทำไมมีลูกปลาวาฬมันแล่นตาม วิ่งตามเรืออยู่ตลอด ปกติมันจะต้องมีแม่กับลูกอยู่ด้วยกัน ก็ผิดสังเกตก็เรียกคนในเรือมาดูกัน นะคะ อันนี้ก็เป็นเรือสำรวจแถบนั้นเหมือนกันนะคะ เขาก็ มาดูกัน พอมันเห็นคนมามองมันก็หันหลังกลับนะคะ บอกอ้าวแล้วแม่มันไปไหนอะ สงสัยแล้วว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นก็พากันไปก็ตามไปค่ะ ก็ไปไกลเหมือนกันนะคะ แล้วมันก็โผล่ขึ้นมาแล้วมันก็ดำลงไปเหมือนกับให้คนลงไปดู ปรากฏว่าแม่มันน่ะติดอวนค่ะหางมันติดอวนอยู่แล้วมันขึ้นมาไม่ได้อยู่ในน้ำนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ดำน้ำลงไปดูก็รีบขึ้นมาเอาเครื่องมือไปช่วยตัดอวนนะคะนะคะ ตัดอวนที่ติดอยู่ที่หางของแม่เพราะว่า ปลาวาฬเนี่ยมันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมันต้องขึ้นมาหายใจนะคะแต่มันก็ดำได้นานแต่มันก็มีขีดจำกัดนะคะนี่ค่ะ ทีนี้เขาก็เลยไปช่วยนะคะเอาลงไปหลายคนไปช่วยกันตัดอวนที่มันพันหางของแม่ แม่ปลาวาฬอยู่นะคะในที่สุดก็ทำสำเร็จ นะคะพอทำสำเร็จเสร็จเนี่ยก็มันก็ขึ้นมาทั้งแม่ทั้งลูกแม่ก็อาการแย่เหมือนกันนะคะ ก็ คือว่าก็เราก็ได้ช่วยคนได้ช่วยสัตว์ที่มีชีวิตอยู่นะคะมันก็เข้าใจมันก็ขึ้นมาว่ายวนๆรอบๆคนที่ไปช่วยเขาเห็นไหมคะ ความเมตตาเนี่ยสัตว์มันพูดไม่ได้แต่มันแสดงออกนะคะก็เช่นเดียวกับคนเราค่ะ ขอให้เราเนี่ยทำแต่ความดีมีใจที่เมตตานะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีดีกับเราเองเราทำแล้วเรามีความสุขไหมคะมันก็มีความสุขใช่ไหมคะเช่นเดียวกันค่ะถ้าเราทำสิ่งใดที่มันดีเป็นกุศลนะคะ มันก็ ทำให้เรารู้สึกเป็นไงคะอิ่มเอิบอิ่มใจนะคะ เช่นเดียวกับการที่เรารู้สึกว่าเออ ทำไมเราคิดว่าเราจะเป็นผู้ให้ นะคะจิตใจที่เราเป็นผู้ให้นี่มันก็มีความสุขมากกว่าจิตใจที่จะเป็นผู้รับใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ เราให้ความรักความเมตตา ตั้งแต่มันก็เป็นกุศลแล้วนะคะ ได้เริ่มตั้งแต่เริ่มทำทำแล้วขณะทำและหลังทำนะคะ เช่นเดียวกับการที่เราดูลมหายใจนะคะรู้อารมณ์ของเราเราก็มีอะไรคะมีสุขมีทุกข์ไหมกังวลอะไรไหมถ้าเรารู้จักวางความทุกข์เราก็รู้สึกไงคะ สุขเพราะว่าอะไรเย็นสบายเนี่ยค่ะก็คือธรรมะโดยธรรมชาติง่ายๆนะคะผู้ชี้ทางไม่ต้องการให้ทุกท่านเคร่งเครียดในการดูลมหายใจไม่ต้องไปนั่งขัดสมาธิ ที่นู่นที่นี่ขอให้นั่งอยู่ตรงไหนก็ได้ที่รู้สึกผ่อนคลายนะคะมีความสุข ยิ่งที่มีลมพัดยิ่งดีนะคะท่านก็จะได้รู้สึกว่าซึมซับในธรรมชาติที่เขาเป็นผู้ให้ให้สิ่งที่บริสุทธิ์กับเราเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่มันมีอยู่แล้วก็อยากให้ทุกท่านได้รับในสิ่งเหล่านี้นะคะเพราะธรรมะก็คือธรรมชาติสิ่งรอบตัวเราค่ะ เป็นธรรมชาติก็คือ มันจะสอนเราทุกอย่างอยู่ที่มุมมองของเราว่าเราจะมองแบบไหนยังไงนะคะ พอท่านมาฟังธรรมะฟังเอ่อเรื่องของผู้ชี้ทางแล้วก็จะเริ่มเข้าใจนะคะว่าสิ่งรอบตัวเราเนี่ยมันเป็น ธรรมะหมดถ้าเรารู้จักมองให้ลึกซึ้งนะคะอยู่ที่มุมมองของเราว่าเราจะมองยังไงขึ้นอยู่กับท่านนะคะ ทำไมถึงอยากให้ทุกท่านปฏิบัติธรรมเพราะว่าจะสร้างความสมดุลให้ชีวิตนะคะ ทุกท่านก็จะมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงยิ่งยิ่งขึ้นไปให้ถามตัวท่านเองว่าท่านยิ้มกับโลกหรือยังถ้ายิ้มกับโลกโลกก็ยิ้มกับท่านด้วยทั้งวันท่านจะรู้สึกเป็นสุขถ้าท่านได้ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกับผู้คนนะคะสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิค่ะ